สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT Tarot หกเก้า นะคะ อ่า อันนี้เดี๋ยวจะมาอ่านแรนดอมในหัวข้อ ความรู้สึกของเขาคนนั้น ถึงคุณตอนนี้ค่ะ มีความรู้สึกความคิดถึงความห่วงหาอะไรอาวรณ์ของใครบางคน ส่งถึงคุณ คนที่ดึงดูดกับคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้มาเจอคลิปนี้ สิ่งที่เขาอยากบอกอยากเอ่ยกับคุณแต่ไม่มีโอกาสได้บอกคุณ สิ่งแรกนะคะ เอ่อ เดี๋ยวขอดู อ่ะ ไม่ดีกว่าเดี๋ยว อ่านไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องดูละตัวตน เขาอยากจะบอกคุณว่า คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ สวย ดูดี มีเสน่ห์มาก เซ็กซี่มาก ร้อนแรงมาก ในสายตาของเขาและอาจจะเป็นในสายตาของคนอื่นด้วย แล้วคุณคือความสุขของเขา คุณเป็นความสุขของเขาในทุกๆวันที่เขาได้เฝ้ามองคุณ ได้นึกถึงคุณ เขารู้สึกว่าเขามีความสุขที่ได้เห็นคุณในทุกๆวัน ได้มองคุณ แปด ไม้เท้า ทุกครั้งที่เขาเฝ้ามองคุณ มันทำให้เขารู้สึกเหมือนว่า ตัวตนของคุณ สิ่งที่คุณเป็น มันทำให้เขา ไม่กล้าเข้าหาคุณ มันทำให้เขารู้สึก ไม่มั่นใจในตัวเอง เขารู้สึกว่า การเข้าหาคุณมันทำให้เขารู้สึก เขาไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน ที่จริงคนคนนี้เป็นคนที่มั่นใจตัวเองมากนะคะ ไม่ได้ต่างจากคุณ แต่ พอบทเป็นคุณ เขากลับลังเลใจ ไม่กล้าเข้าหาคุณ ไม่กล้า เขาอยากจะเข้าหาคุณ แต่เขาไม่กล้า เขา เขากลัว เขาลังเล ไม่มั่นใจ ที่ผ่านมา หรือจะเป็นในปัจจุบันก็ได้ เดี๋ยวจะมาอ่านให้จุกๆเลยนะวันนี้ นี่ และสี่ไม้เท้า เขาอยากจะ เขาเห็นคุณเป็นบ้าน เป็นคนในครอบครัวของเขาเลย เขาอยากจะบอกคุณมาโดยตลอด เขาเคยคิดฝัน ถึงการแต่งงานหรือมีครอบครัวกับคุณ เป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณ เขาคิดว่ามันน่าจะมีความสุขมาก ห้าถ้วย และเขาก็ยังกอดเก็บคุณไว้อยู่ เขาไม่เคยมองใครเลย ไม่ว่าจะมีใครมายื่นข้อเสนอใดๆให้เขา เขาก็ไม่มองไม่แล เขาเลือกคุณ เขามีแค่คุณคนเดียว เขาอยากจะบอกคุณว่า เขามีแค่คุณคนเดียว เขาไม่เคยมองใคร นะคะ นี่คือสิ่งที่คนคนนั้นอยากจะบอกกับคุณ แต่อาจจะไม่มีโอกาสได้บอกหรือไม่กล้าบอกก็ได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะนิ่งเงียบไป หรือเดินหันหลังไปจากคุณ หรือเขากับคุณอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้ว แล้วยังไงต่อคะ แต่เขาจะกลับมาค่ะ เดี๋ยวเขาจะกลับมา เมื่อเขาพร้อม เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เริ่มพูดคุยสื่อสารเจรจา เขาจะกลับมาหาคุณเมื่อเขาเติบโต เมื่อเขาเป็นคิงถือถ้วยคนนี้ เมื่อเขามีความมั่นใจ เมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ อืม นี่ อัศวินดาบ ตอนนี้เขาอาจจะเดินทาง มีการเดินทาง ต่อสู้ สี่ถ้วย สี่ถ้วย นิ่ง ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะดูเหมือนนิ่ง แต่เขา เขายังไงอีก เขาคิดถึงคุณค่ะ เขาคิดถึงคุณ ทุกค่ำคืน ที่หลับฝันและมองดาว ทุกครั้งที่มองท้องฟ้า นอกหน้าต่าง อันนี้คือแบบ มันก็ต่อกันนะ เนี่ย พระจันทร์กับพระจันทร์ เขาคิดถึงคุณ ทุกครั้งที่เขามองเห็นดวงดาวหรือดวงจันทร์ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เพราะอะไร โอ้ ทำไมดูเหมือนเศร้าจัง ใต้สำรับเป็นเด็กดาบ เนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะคะ ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะถอยห่าง หลีกหนี เงียบไป แต่เขาอยากบอกคุณน่ะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณก็คือ เขาก็ยังเก็บคุณไว้อยู่ในใจเสมอนั่นแหละ ไม่ว่าจะมีใครเข้ามายื่น ความรักความสัมพันธ์อะไรเขาก็ไม่ได้สนใจ เขามีแค่คุณ ทุกครั้งทุกค่ำคืนเขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณมากเลย ในตอนนี้ก็ได้นะคะ คิดถึงคุณ อืม อืม แปลกจัง อืม ไพ่ Oracle อยากบอกอะไร อีกไหม ลองอ่านไพ่ Oracle ไพ่สำหรับนี้ก็ยังไม่ได้ถนัดเท่าไหร่นะ อาจจะตะกุกตะกักนิดนึง จุดประกาย คุณเหมือนแสงสว่างที่จุดประกายให้กับเขา <laughs> คุณเปรียบเหมือนแสงสว่าง ที่ส่องประกาย อืม และคุณก็ เปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์ ที่ก่อกำเนิด ค่อยๆเติบโตในจิตใจของเขา โดยที่เขาไม่รู้ตัว คุณค่อยๆแทรกซึม ค่อยๆเข้าไปใน ชีวิตจิตใจของเขา โดยที่เขาไม่รู้ตัว โอ้ และคุณทำให้เขาได้ตื่นรู้อะไรมากมาย การได้เจอคุณ คุณได้เข้าไปเปลี่ยนแปลง จุดประกาย ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปเมื่อเจอคุณ เธอมาเปลี่ยนโลกเดิมๆของฉันหาใช่ที่ไหนและเพลงอะไรก็ไม่รู้ นี่ เขาได้เขารู้สึกเหมือนเขาได้เติบโตขึ้นเมื่อเจอคุณจริงๆนะ เขารู้สึกว่าเขาโชคดีและอยากขอบคุณคุณ คุณเปรียบเหมือนแสงสว่าง ส่องนำทางให้เขาให้เขาได้เติบโตขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ความคิดทัศนคติหรือจิตวิญญาณอะไรใดๆก็แล้วแต่ เขา จะพยายามเติบโตให้ทันคุณ นะ เขาจะ รีบเติบโตเพื่อให้ทันคุณ หรือเพื่อให้ก้าว ตามคุณ คุณอาจจะ มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเขา ความคิดทัศนคติอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาด้อยกว่าคุณก็ได้นะ ที่เขาไม่กล้าเข้าหาคุณหรืออาจจะเป็น ต่างกันนิสัยเด็กอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เอ่อ The อ๋อ คืออะไรเนี่ย ประตูลึกลับเหรอ อ๋อ ใช่ <coughs> เนี่ย คุณมาเปิดประตูอีกบานอีกด้านหนึ่งที่เขาไม่เคย รู้จักที่เขาไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าเขาจะได้เจอ ได้ ว่ามันมีด้วยเหรอ อะไรแบบเนี้ย โอ้ เนี่ย เส้นทางการเดินทาง โลกอีกใบหนึ่ง คุณมาทำให้เขาได้มองเห็น โลกอีกด้านหนึ่ง ของเขาเองก็ได้นะ หรือว่าตัวตัวตนของเขาเองข้อดีข้อเสียของเขาเนี่ย คุณไปทำให้เขาได้ มองเห็น โอ้ และคุณคือสมบัติอันล้ำค่า เนี่ย ใต้สำรับเป็นไข่ ค่อยๆเติบโต โอ้ เขาค้นเจอแล้วสมบัติที่ล้ำค่า สมบัติที่ล้ำค่าของเขา นี่คือสิ่งที่เขาคนนั้นอยากจะบอกคุณนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย งั้นคลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆ เป็นข้อความจากใครคนหนึ่งที่อยากจะบอกคุณ อัดอั้นตันใจ จนเก็บเอาไว้ไม่ได้แล้ว เก็บเอาไว้ไม่ไหวแล้ว